พี่น้อง จ้ะสวัสดีจ้า ยายไทยไทยพามาดูหิมะตกพี่น้องเช้านี้ ถือว่าเป็น วันแรกของ ปีนี้พี่น้องที่หิมะมันตกได้เยอะ ขนาดนี้พี่น้องจ๋า ตกได้เยอะเลยล่ะเพราะว่าปกติแล้วน่ะเขาจะยังไม่ทันตกนะ แต่ทีนี้ด้วยอากาศมันติดลบ มาสองวันแล้วพี่น้องมันก็เลย กลายเป็นว่า หิมะก็ตกปกติแล้วเขาจะตกช่วงใกล้ๆคริสต์มาสพี่น้อง แต่ว่าปีนี้เกินคาดมาก่อนกำหนด แต่ก็ถือว่าดีเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะถ้าเกิดหิมะมันตกอย่างนี้นะพี่น้องนะ เพราะถ้าเกิดหิมะมันตกแบบนี้นะพี่น้องมันจะเด็กๆที่นี่อ่ะ เขาจะชอบ พี่น้อง อันนี้รถค่อย <laughs> มีแต่น้ำแข็ง เพราะปกติเด็กๆที่นี่เขาจะชอบพี่น้องเพราะว่าถ้าหิมะตกอ่ะ เพราะ ในความหมายของเขาถ้าหิมะตกก็หมายถึงว่า ต้นคริสต์มาสก็จะออกมาสวยงามพี่น้อง อันนี้มองไปทางหลังบ้านพี่น้อง มองไปทางหลังบ้านค่ะ หมดแหละทุกที่แหละ ขาวหมดแหละ ตาที่ค่อยยืนอยู่นี่ก็ ค่อยก็อยากจะทำ ยิงน้ำแข็ง นี่รถส่วนตัวค่อย จักรยาน ตอนนี้มันก็เริ่มเช้าแล้วเนาะพี่น้องมันก็เนี่ยเห็นไหม ของเขาไว้อย่างนี้ค่ะ เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มที่จะละลาย แต่ถ้ามันมีแดดหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็คงจะละลายเหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีแดดแค่ไหนโอ้ เดินกับหิมะมีความสุขกึบกับกึบกับ <laughs> นี่คือบริเวณบ้านพี่น้อง เดี๋ยวค่อยก็จะ จัดซะหน่อย เอาเขามาเรียงไว้พี่น้อง แต่เอาบรรยากาศช่วงเช้าๆพี่น้องช่วง หิมะตกพี่น้อง มาดูกันว่าเย็นดี ยายก็ใส่เสื้อเยอะแล้วเนี่ยปิดปิดปิดก่อน